โอ้ยก็หอดแล้วเนาะปาน
มาติดตามผลงานของ เซียนสัง เอ้ย มันที่โตแล้วจะขีดนอนจะโตโล มันหนักอยู่ในแน่อยู่เด้เนาะ สามตัว สามตัวโล
สามตัวโล
สองตัวโล โอ้ทั้งนี้ก็ว่าธรรมดาเลยนะ
เอาโหกดแห้ง
มาเบิ่งว่าไฟสิได้หลายกว่ากัน
โอ้มันเอาขึ้นได้
มาสุดรอ ยกซอยอันนั้น เอาไปหน่อยๆได้นี่ ยกหูยกหู เออ เออเออจนว่าโกงครับเออจนว่าโกงสังสังสัง จนโกงครับผม
ตัวนี้
บ่ธรรมดา โอ้ตัวบักนี่บักใหญ่ขนาดเลยนี่
นี่ตัวนี้
บ่ต่ำกว่าหกเจ็ดโลแล้วนี่ โอ้โห
มาตรฐาน
สุดยอด ฝากถึงอบตเซียนครับ จะเบิ่งแน่นี่ผลงานเขานี่ บัดนี้กัดเฉียวอยู่งั้นแล้วสังเอ้ยปวดปวดแล้วอยู่งั้นงื้องื้อ
ก็คือโพดของเรา
เฮ้ยเซียน อือหือ นี่แต่รุ่นพอดี รุ่นน้อยก็ทอดครับ รุ่นน้อย รุ่นน้อยนี่น่าจะ หกตัวโล พวกมันนี่ก็ที่สองตัวโลกลัว สองตัวโล แล้วก็ตัวละโล โลกลัวตัวใหญ่นี่น่าจะ มีแล้วครับหกโลตัวใหญ่ รุ่นใหญ่ รู้เป็นหน่อยเลยครับหลายเติบอยู่ สังตัวมีตลาดปัจจุบัน
บอก
ไปไปเลาะขายกันมันบ่
หลักขาย
อืม บ่ธรรมดา
ที่จะได้สิเบิร์ดเนี่ยนี่
เออมันบ่ได้ละหัวหน้าจะเป็นงุ่มมันหลาย
บ่แม่นอันปลาใช้สิขายเบิดแต่ดอกไปหลาย
โอ้ หนักใจน้ำอยู่ดอกบาดนี่
คิดยากว่าที่ขาย
หนักใจน้ำอยู่ นี่นะบ่งขอเสียมัน จะได้สิขายหมดนี่เท่านั้นล่ะ มันธรรมดาเลยหัวหน้า หัวหน้า เจ้าเบิ่งตัวใหญ่
คนบ่คักไอ้คนยังทักแชทมาหาอยู่นี่ ท่านไปบ่ครับเพิ่นว่า
เออ มันเอาตัวถามผมเว้ยโอ้ยไอ้เขาเห็นที่กันได้วะ
มีการทักแชทมาถามเฮาอีกได้เยอะเลย เอา
ไปผู้บ่ได้อีกล่ะ
ล้วนๆ
ผู้บ่ได้มัน
ใช่เพิ่นขายบ่นั่น
ขายผู้บ่ได้ว่ามีผู้ใดเบิ่งได้
ขาย
ง่ายตัวใหญ่ๆนั่นแหม
อ่ะ ขายขายขาย
ขายยังไงค่ะ
โลจักบาท เขาขายโลจักบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เจ้าเด้อ